ขอโทษที่ฉันบอกเธอว่ารักซ้ำๆ เธอว่าไม่บอกต่อและย้ำ ไม่ต้องการ ขอโทษที่ฉันยอมทิ้งทุกอย่างเพื่อมาอยู่กับเธอในวันนี้เธอคงเหนื่อย ก็เข้าใจไม่เป็นไร สวัสดีครับพวกผมนายลูกเจี๊ยบนะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงตัดพ้อของโก๊ะนิพนธ์นะครับ ก็เป็นเพลงเก่าแล้วนะเป็นเพลงนานมาแล้วนะ แต่ก็เพราะดีนะครับ วันนี้ก็เลยมาสอน เพลงนี้อยู่ในคีย์ดีนะครับ มาดูกันเลยวิธีการเล่น คือการเล่นของผมจะใช้ทั้ง pick และก็นิ้วนะครับ pick ก็คือเราจะตีคอร์ด ส่วนนิ้วเราก็จะเป็นการเล่น intro นะครับ วิธีเก็บ pick ก็อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมสอน เนี่ย มันจะมีผมจะเก็บนิ้วกลางนะครับ ก็คือเนี่ยจะมีล็อกของ นิ้วกลางใช่ไหมครับเนี่ยเราก็ใส่ไว้ระหว่างนั้น แล้วเราก็เนี่ย จับเข้ามานะมันจะเข้าล็อกพอดีนะฮะ จากนั้นเราก็ เนี่ย นิ้วโป้งก็กดอย่างเงี้ยนะเนี่ยเวลาเก็บเก็บไว้นะ ปั๊บ เวลาเปลี่ยนมาใช้ก็เนี่ยเห็นไหม ประมาณนี้ เก็บ จากนั้น ให้เราใช้นิ้วโป้งแตะที่สายที่สี่ไว้เลยนะครับ นิ้วชี้แตะที่สายที่สาม ส่วนนิ้วนางให้แตะที่สายที่หนึ่งนะครับ เราจะเล่น intro ด้วยการใช้นิ้วเล่นคู่สายนะครับ วิธีการจับก็คือจับสายที่ สองเอ้ยสายที่สามช่องที่สองสายที่หนึ่งช่องที่ห้านะครับ เนี่ย เราจะเล่นคู่สายนะครับ จะถ่างนิ้วหน่อยนะครับใครไม่ถนัดก็ต้องฝึกกันหน่อยนะครับ เนี่ย ระหว่างที่เรากดสายที่สามอ่ะให้เราเอา ไอ้ตรงนิ้วชี้เนี่ยไปโดนที่สายที่ สองไม่ให้มันได้ยินด้วยก็ดีนะครับเวลาเราเล่นจะได้ ไม่มีเสียงอื่นมารบกวนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นก็คือ ดีดคู่สายที่สี่ สาม หนึ่ง สี่ สาม หนึ่งนะครับ คู่เลยนะสามสายเนี่ยสายที่เราแตะไว้เลยนะครับ แล้วก็จะดีดคู่สลับกันไปกับสายที่สี่ ก็คือนิ้วโป้งนะครับ เราจะดีดคู่ก่อน แล้วก็ดีด สายที่สี่แล้วก็ดีดคู่แล้วก็ดีดสายที่สี่ สองรอบนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกว่าเป็นคู่ เบสเบสก็คือสายที่สี่นะครับคู่เบส คู่เบส คู่ เข้าใจตรงกันนะครับเอามาอีกรอบนึง คู่เบสคู่เบสสองรอบนะครับอันนี้คือจบ ของฟอร์มที่เราจับอยู่นะครับ จากนั้นเราจะจับฟอร์มเดิมเลยแค่เลื่อนเข้ามา จะอยู่ที่สายที่ สามเหมือนเดิมช่องที่สี่นะครับเนี่ยฟอร์มเดิมเมื่อกี้เลยแค่เลื่อนเข้ามานะครับ จะเป็นอย่างนี้ ทั้งหมดเลยนะของ intro อ่ะ ก็จะดีดคู่เหมือนเดิมนะครับก็สายที่สามช่องที่สี่สายที่หนึ่งช่องที่เจ็ดนะครับ เนี่ย นิ้วเราก็จะแตะไว้เลย ฮะเราจะเล่นแค่สามสายนี้นะ intro อ่ะ ก็จะดีดคู่เบสคู่เบสสองรอบเหมือนเดิม จากนั้นจะเลื่อนเข้ามา สายที่ เอ้ยสายเหมือนเดิมช่องที่ หก สายที่สามนะครับ แล้วก็สายที่หนึ่งช่องที่เก้านะครับ เนี่ย ก็เลื่อนเข้ามาก็ดีดคู่เหมือนเดิมสามสายนะครับคู่ก็คือสามสาย แล้วก็เบสเบสก็คือสายสี่นะครับแล้วคู่เบสสองรอบ จากนั้นจะถอยกลับมา จับเหมือนเดิมครับก่อนหน้านี้ที่เรามาก็คือสายที่สามช่องที่สี่สายที่หนึ่งช่องที่เจ็ดนะครับ เนี่ยเราก็จะดีดคู่เบสคู่เบส อ่าอันนี้ผม มองว่าให้เป็นท่อนแรกไปก่อนนะครับท่อนแรกเอาแค่นี้ก่อนก็คือ อ่าอันนี้คือท่อนแรกนะครับผมแบ่งเป็นท่อนให้เดี๋ยวงง เอาอีกรอบหนึงนะครับท่อนแรกวิธีการนับก็คือนับ หนึ่ง สองเห็นไหมครับสองรอบ เข้ามาหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง รวมๆก็ จากนั้นท่อนที่สองท่อนที่สองเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่นดูก่อน เนี่ยเราจะมาจบตรงนี้นะครับก็คือ จะเล่นที่สายเอาง่ายๆเหมือนเดิมเลยครับเล่นที่สายที่สามช่องที่สองสายที่หนึ่งช่องที่ห้า ก็คู่เหมือนเดิม ไม่มีเปลี่ยนนะครับ คู่เบส คู่เบสสองรอบเหมือนเดิม จากนั้นเข้ามา สายที่สามช่องที่สี่สายที่หนึ่งช่องที่เจ็ดนะครับ คู่เบสคู่เบส จากนั้นเราจะมาจบที่ ช่องที่ หกนะครับสายที่สาม แล้วก็สายที่หนึ่งจับที่ช่องที่เก้านะครับ ดีดคู่จบ เป็นอันจบแล้วก็จะเข้าร้องนะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดูช้าๆท่อนที่สองนะครับรวมทั้งหมด ประมาณนี้นะครับแล้วถ้ารวมทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมเล่นให้ดู ประมาณนี้นะครับอ่าแล้วถ้าใครอยากเพิ่มมิติของเพลงเข้ามาก็ตบตบอันนี้ก็ได้นะครับ ไอใช้เนี่ย ตรงเนี้ย เคาะลงไป อ่า อ่าตบ ตบใช้เอ่อตรงนี้สันเอ่อ <laughs> ตรงนี้ เคาะลงแล้ว ใช้เนี่ยนิ้ว เคาะ แล้วก็ตบตบ สองรอบก็เข้าร้องนะครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบเพิ่มมิติของเพลงเข้ามาหน่อย อันนี้เป็นการเล่นคนเดียวนะครับ จากนั้นเราก็จะเข้าร้อง ก็เดี๋ยวผมสอนตีคอร์ด เพิ่มไปด้วยก็ได้ครับตีการตีคอร์ดก็คือ ก็คือจะเป็นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงขึ้น ทันไหมครับอีกรอบหนึ่ง ลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลง ลงขึ้น ทันไหมครับ ช้าๆลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้น แล้วมันจะต่อเนื่องก็คือลงลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง ลงขึ้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นลง อ่ะจะเป็นอย่างนี้ต่อเนื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับลองลองไปฝึกกันดูนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ กด subscribe ผมด้วย เผื่อจะมีคลิปหน้ามาสอนอีกนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ